เมื่อกี้เป็น micro evolution แล้วนะครับ คราวนี้เป็น macro evolution นะครับ micro คือระดับจุลภาคใช่ไหมดูว่าภายในสปีชีส์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง คราวนี้คือ macro คือแบบใหญ่ๆเลยว่ามันมีอะไรเกิดเปลี่ยนแปลงอะไรที่ระดับสปีชีส์ต่อสปีชีส์ไปบ้าง เพราะว่าถ้าวิวัฒนาการเป็นจริงก็จริงจริงนะฮะ ฉะนั้นโดยหลักของวิวัฒนาการบอกให้เรารู้ว่าเคยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในโลกนี้ในอดีตครับบอกเป็น major step มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆครั้ง ผมเรียกพวกนี้เป็น macro evolution นะครับ ถ้าคุณคิดมากกับชีวิตคุณจะเริ่มตั้งคำถามเช่น เฮ้ย พวกเราเป็นชีวิต แล้วโลกยุคแรกเนี่ยมันไม่มีชีวิตเกิดขึ้น และชีวิตแรกเกิดขึ้นได้ยังไง โอ้เป็นปรัชญาขั้นสูงมาก เคยคิดอะไรอย่างนี้ไหมฮะ เอาแค่ชีวิตอยู่รอดยังไงก็พอก่อนแล้วกันนะ <laughs> ตอนนี้นะครับ อย่าง origin of life โอ้โห ชีวิตแรกมันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือเซลล์แรกเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ หรือว่าตอนแรกเรารู้ว่าเซลล์แรกเกิดมามันต้องเป็นโปรคาริโอตแน่ๆ มันยังไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส และตัวเยื่อหุ้มนิวเคลียสเกิดขึ้นได้ยังไง จนกลายเป็นยูคาริโอตนะกระบวนการเกิดยูคาริโอตก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งมันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนมากนะครับ หรือจากคุณมีเซลล์หนึ่งเซลล์ แต่ตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักทั่วๆไปเนี่ยพวกเรามีหลายเซลล์มันเป็น multicellular organism แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคำถามอีกเช่นเดิมนะครับ พืชนะฮะเรารู้ว่ามีสาหร่ายเกิดขึ้นมาก่อนในอดีต มีไซยาโนแบคทีเรียเกิดขึ้นในอดีต แล้วตอนหลังมันเป็นพืชบกได้ไง ไอ้พืชดอกที่เรารู้จักเนี่ยมันเพิ่งจะมาเกิดไม่นานนี้เองนะฮะ มาเกิดยุคไดโนเสาร์เอง และพืชดอกที่เกิดหลังสุดเลยนะคือหญ้า หญ้าที่คุณคิดว่าเป็นพืชทั่วๆไปเนี่ยกลับเกิดหลังสุดเลยนะฮะ ฉะนั้นกระบวนการวิวัฒนาการของพืชก็เป็นเรื่องที่แปลกใครสนใจทางด้านพฤกษศาสตร์นะครับ อย่างเช่น ตอนแรกมันสัตว์มันไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วกระดูกสันหลังเกิดขึ้นได้ยังไง invertebrate เกิดจากนะvertebrate เกิดจาก invertebrate ได้ยังไง ก็เป็นคำถามเยอะแยะนะฮะคุณคิดเล่นไปเรื่อยๆนะคนเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ แล้วผมยกตัวอย่างบางอันที่น่าสนใจขึ้นมา เช่นกำเนิดชีวิตนะครับ มีการทดลองเกิดขึ้นมากมายเพื่อเล่าเรื่องเกี่ยวกับกำเนิดชีวิต เช่นบอกว่าในโลกยุคแรกเนี่ยมันคงมีแค่แก๊สอะ โลกคงเป็นแบบโลกร้อนๆ เป็นภูเขาไฟแดงๆ มีฟ้าแลบฟ้าผ่าอะไรเงี้ยนะครับ ไม่มีกระทั่งออกซิเจนเท่าไหร่เลย มีแต่มีเทน แอมโมเนีย ไฮโดรเจน แก๊สง่ายๆธรรมชาติ แล้วมันเกิดชีวิตขึ้นมาได้ยังไง ถ้าเราพูดถึงชีวิตก็คือสารพันธุกรรม DNA เกิดขึ้นได้ยังไง โปรตีนเกิดขึ้นได้ยังไง ก็มีคนทดลองว่าถ้าเกิดต่อท่ออย่างเงี้ยครับ คุณกลับไปลองเล่นในแลบเคมีก็ได้นะฮะ อัดแก๊สเข้าไปในท่อนะฮะ มันก็วิ่งผ่านไปตามท่อแล้วไปเจออิเล็กโทรดก็คือไฟฟ้า spark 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 จินตนาการว่าเหมือนฟ้าแลบฟ้าผ่าสมัยก่อนนะครับ หรือจริงๆมันก็คือการให้ความร้อน มันอาจจะเกิดในทะเลก็ได้ ทะเลอาจจะมีปล่องภูเขาไฟใต้ทะเล เกิดความร้อนเกิดขึ้น คุณผ่านคอนเดนเซอร์เพื่อให้มันเย็นตัวลง แล้วก็ดูซิว่าเกิดสารอะไรขึ้นบ้างในขวดใน flask นี้ คำตอบคือมันเกิดสารแปลกๆหลายอย่างที่เป็นจุดกำเนิดของชีวิตได้ เพียงแค่กระบวนการนี้ เกิดโครงสร้างน้ำตาลง่ายๆได้ เกิดโครงสร้างนิวคลีโอไทด์แบบง่ายๆตั้งแต่แรกเป็นอะดีนีนเกิดก่อนตัวแรก โปรตีนอย่างง่ายๆได้ แล้วก็มีคนอธิบายอีกเยอะเลยนะครับว่ากระบวนการพวกนี้เกิดขึ้นได้ยังไงที่มันต่อเนื่องจนกลายเป็นสาย DNA เป็นเซลล์ขึ้นมาได้ยังไง นี่ก็คงต้องเล่ายาวไป แต่ว่าแนวโน้มที่เราอธิบายได้คือชีวิตสามารถเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตได้นะครับ สมมติสุดท้ายคุณได้เป็นเซลล์ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่าผมทำสื่อการสอนเสร็จเมื่อไหร่จะมีเป็นวิดีโอเป็นแอนิเมชันให้ดูเลยนะ สมมติเป็นเซลล์ขึ้นมาเรียบร้อยคุณก็จะมีพันธุกรรมมี DNA ก็ตามในเซลล์คำถามคือจากโปรคาริโอตอย่างเงี้ยกลายเป็นยูคาริโอตได้ยังไง แล้วคำตอบง่ายๆคือว่าเรารู้ว่าจริงๆแล้วตัวเยื่อหุ้มนิวเคลียสเนี่ยโครงสร้างมันเหมือนกับ cell membrane เลย เขาเลยบอกว่ามันคงเหมือนกับที่ cell membrane มันห้อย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 ตัวไปแล้วไปหุ้มนิวเคลียสไว้ข้างใน กลายเป็นนิวเคลียสขึ้นมากลายเป็นเยื่อหุ้มนิวเคลียสขึ้นมา ถ้าคุณเรียนขั้นสูงไปคุณจะรู้จักโครงสร้างอย่าง Golgi apparatus คุณคุ้นไหมฮะ endoplasmic reticulum พวกนี้โครงสร้างมันหลักการเดียวกันเลย คือมันเริ่มจากข้างนอกเนี่ยแล้วห้อยตัวเข้าไปกลายเป็นออร์แกเนลขึ้นมา ฉะนั้นในโลกเนี่ยตรงนี้ใช้เวลาประมาณพันล้านปี มันไม่ได้เกิดมาง่ายๆเลยนะเซลล์ตั้งแต่แรกเลยนะเกิดเวลาใช้เวลานานมาก แต่สุดท้ายมันได้ยูคาริโอตขึ้นมา คำถามที่สนุกกว่านั้นอีกแล้วโครงสร้างหรือออร์แกเนลในยูคาริโอตเกิดขึ้นได้ยังไง อย่างเช่น คลอโรพลาสต์ หรือไมโตคอนเดรีย คำตอบที่เรามีตอนนี้คือ พวกมันก็คือเป็นแบคทีเรียโบราณแล้วเข้ามาอยู่กับเรา เขามาอยู่กับเราอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมาแล้วจะ symbiosis อยู่ร่วมกันเหมือนไลเคนนะ อย่างไมโตคอนเดรียจริงๆเกิดจากแอโรบิกแบคทีเรีย นะครับ ทำไมถึงรู้บอกว่าจริงๆเราสามารถถ้าคุณเรียนสูงขึ้นไปคุณอาจจะได้เรียนว่าในนั้นมันมี DNA อยู่ในไมโตคอนเดรียด้วย เราสามารถ sequence หาลำดับของ DNA นั้นได้ดูโครงสร้างแล้วเรารู้ว่ามันตรงกับแบคทีเรียนะครับคลอโรพลาสต์ก็มาจากไซยาโนแบคทีเรีย กลุ่มแบคทีเรียที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ แล้วก็ปรับโครงสร้างต่างๆ ก็อยู่ร่วมกันไปได้ แม้กระทั่งพวกแฟลเจลล่าพวกขนๆต่างๆเนี่ยก็ว่ากันว่าน่าจะเป็นพวก spirochete แล้วเข้ามาร่วมกับเซลล์ได้ฉะนั้นกระบวนการหลายอย่างเกิดขึ้นในโลกในอดีตนะครับ พืชนะครับไปเร็วๆนะครับ บอกว่าโอเคอันนี้ผมให้ดูสบายๆว่าเราก็เริ่มจากพืชชั้นต่ำพืชชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็พืชที่เป็นพืชดอกเพิ่งเกิดเมื่อไม่กี่ล้านปีนี้เองนะครับ จริงๆก็มาจากสาหร่ายสีเขียวนั่นเลย สัตว์เองถ้าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับสัตว์มากขึ้น ก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการของสัตว์ก็จะค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างนะจากเซลล์ง่ายๆเหมือนฟองน้ำมันไม่มีเซลล์อะไรมากมาย ก็เริ่มมีโครงสร้างมากขึ้น เริ่มมีรูปร่างนะครับจากรูปร่างกลมๆนะเป็น spherical เป็น radial นะครับ symmetry ก็เป็น bilateral symmetry เริ่มมีหัว เริ่มมีหางเคลื่อนที่มีทิศทางมีตาเกิดขึ้น มีซีลอมเกิดช่องว่างในตัว คุณเก็บอวัยวะในร่างกายได้นะครับ ขึ้นมาจนกระทั่งมีกระดูกสันหลังได้นะ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมจะทิ้งให้คุณก็คือเรื่องของคำว่า systematics นะคำนี้น่าจะไม่ค่อยคุ้นกันใช่ไหมเคยได้ยินมาก่อนไหมฮะ ผมแปลไทยว่าระบบวิทยานะแต่เขายังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะฮะ เมื่อก่อนคุณเรียนหนังสือเมื่อกี้ผมบอกว่าคุณเรียนวิวัฒนาการคุณเรียนพันธุศาสตร์มันเหมือนคนละวิชากันผมบอกว่าเดี๋ยวนี้มันเชื่อมกันถึงกันแล้ว แล้วพอคุณเรียน taxonomy หรืออนุกรมวิธานเนี่ยกับวิวัฒนาการเนี่ยมันเหมือนคนละวิชากัน แต่ตอนนี้มันก็เชื่อมเหมือนกันอีก ทำไมมันต้องเชื่อมเขาบอกว่าจริงๆเรารู้ว่าสิ่งมีชีวิตมีหลากหลายสปีชีส์มีมากมายมหาศาล การศึกษาในนี้เขาเรียกว่า systematic นะเป็นคำใหม่ขึ้นมาครอบทุกอย่างหมดเลยนะครับเป็นการศึกษาความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะครับ เรารู้สิ่งมีชีวิตมีมากมายมหาศาลจำนวนเป็นล้านล้านล้านสปีชีส์นับจำนวนไม่ถ้วนแบคทีเรียก็เยอะมหาศาลเนี่ยฉะนั้นพอเราศึกษาในเชิงวิทยาการเชิงปัจจุบันนี้แทนที่เราจะจับกลุ่มสิ่งมีชีวิตตามกฎของ taxonomy ทั่วๆไป เราเริ่มจับกลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ classify group นะฮะของสิ่งมีชีวิตโดยการดูว่ามันเป็นญาติใกล้ชิดกันหรือเปล่า ถ้ามันเป็นญาติใกล้ชิดกันถึงจะมาไว้ใน genus เดียวกัน family เดียวกัน order เดียวกัน ไม่ได้ดูแค่ว่ามันหน้าตาเหมือนกัน กระบวนการนี้ก็คือวิวัฒนาการนั่นเอง ฉะนั้น systematic ก็คือการเอาเรื่องของ taxonomy ดั้งเดิมมารวมกับวิวัฒนาการเป็นเรื่องเดียวกันนะครับใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว แม้แต่คำว่า species species ที่คุณเรียนกันมาว่า species แปลว่าอะไรคุณไหม ประมาณสิ่งมีชีวิตผสมกันออกลูกไม่เป็นหมันเป็นงั้นป่ะเขาเลิกใช้มานานมหาศาลเลยแต่ประเทศไทยยังเรียนอยู่ นั้นสปีชีส์จริงๆคืออะไรในสปีชีส์จริงๆก็คือหน่วยของสิ่งมีชีวิตก็คือกลุ่มของสิ่งมีชีวิตที่มันมีบรรพบุรุษร่วมกัน พวกเราเป็นสปีชีส์เดียวกันแสดงว่าเราต้องมีบรรพบุรุษร่วมกันมานะครับแล้วก็โอเคก็มีลักษณะอะไรที่คล้ายคลึงกันแต่ก็ต้องพูดถึงวิวัฒนาการด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นยังไงครับบอกว่าจริงๆแล้วเรากำลังจะเริ่มจับกลุ่มสิ่งมีชีวิตโดยคิดต่างกันแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราจับโดยการดูว่ามันมีความคล้ายกันภายนอกแค่ไหนนะฟีโนไทป์นะดูฟีโนไทป์ดูลักษณะภายนอกดูว่ามันมีความคล้ายแค่ไหนดูลักษณะทาง physical แต่ตอนนี้เราบอกว่าการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตต้องดูลักษณะทาง วิวัฒนาการแล้ว เอาสิ่งมีชีวิตมาจับกลุ่มไว้ด้วยกันเพราะว่ามันมีการมาร่วมกันอาจจะเป็นเรื่องของ biochem เรื่องของ embryo อย่างที่ว่าก็ได้ดูว่ามี common ancestor หรือเปล่านะครับก็จะมาลงที่สไลด์นี้เพื่อจะเห็นภาพนะฮะ ฉะนั้นถ้ายังจำได้นะฮะเราเคยคุยเรื่องนกกับเรื่องของสัตว์เลื้อยคลานไปบ้างก่อนหน้านี้ ข้างบนเนี่ยเป็นการจัดภาพอย่างที่เราเรียกว่าแบบทั่วๆไปเราดูทางอนุกรมวิธานนะสิ่งมีชีวิตก็ดูคล้ายๆนี้คุณมีกิ้งก่าใช่ไหมคุณมีจระเข้พวกนี้เป็น สัตว์เลื้อยคลาน นะครับคุณอาจจะเป็น Reptilia ก็ว่าไป คุณมีนกสัตว์ปีกรู้ไหมภาษาละตินเรียกอะไร Aves บางคนรู้ใช่ไหมก็เป็นกลุ่มของ Aves นะครับแยกออกไปนะครับฉะนั้นนี่คือแบบดั้งเดิมนะของวิธานเราเรียนมาเงี้ยใครๆก็ต้องท่องงี้นะครับมีนักปักษีวิทยาก็แยกไป แต่ถ้าคุณจำสัตว์ตัวหนึ่งแปลกๆได้ชื่อ Archaeopteryx คุณไหม มันเป็นไอ้ฟอสซิลนกโบราณใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วนกวิวัฒนาการขึ้นมาจากสัตว์เลื้อยคลานมันมีจะงอยปากที่มีฟันมันมีกรงเล็บมันมีหางยาวเป็นกระดูกได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยในเชิงวิวัฒนาการคือนกใกล้ชิดกับจระเข้มากกว่ากิ้งก่า และถ้าหลัก taxonomy เป็นอย่างนี้แต่หลัก systematic หลักวิวัฒนาการคุณต้องจับใหม่คุณต้องเอานกเนี่ยเป็น Reptilia นกไม่ใช่ Aves แล้วนกเป็น Reptilia นกเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทหนึ่งที่บินได้ คุณพร้อมจะเรียน taxonomy แบบนี้ไหม ผมถามอาจารย์ทางปักษีวิทยาเขารับไม่ได้กันนะแต่นี่คือโลกความจริงฉะนั้นปัจจุบันนี้ taxonomy หรือที่เราเรียนหนังสืออยู่เนี่ยมันจะไปเร็วมากอย่างพวกผมทำ DNA ผมจะเอา DNA มาศึกษาสิ่งมีชีวิตแล้วก็จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันใหม่นะฮะสนุกสนานเลยนะครับ